ฉลากก่อนนะครับว่าท่านจะได้ตรงไหนอย่างไรนะครับกำหนดการคร่าวๆวันนี้การแข่ง สินค้าโอท็อปนะครับก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับสรรพสิ่งที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเอ้ายกมือขึ้นสูงๆครับสำหรับการแข่งขันแกะปูม้าแข่งกับเวลาแข่งกับ ใบไม้บใบไม้8259เพชรบุรีนะครับบใบกรุณาขยับหน่อยนะฮะ ต้องตกลงกันก่อนเพราะตอนนี้เรามีทีมภาคสนามอยู่สวัสดีทักทายครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เราจะไปป่วนให้ท่านช้าลงหรือเปล่า รอลุ้นรอลุ้น ทราบว่าท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจะผัดปูม้าไม่ใช่ครับ แล้วก็ท่านนายกนะครับแต่ละท่านจะได้เกียรติในการชิมเลยนะฮะแอบบอกว่าฝนไม่ตกจน2 ทุ่มฮะ
โอ้โห
ต่อไปแกะได้เนื้อเยอะ แกะได้ทุกส่วนนะฮะในการแต่งกายก็ต้องเรียบร้อยครับ เรียงใส่จานต้องสวยด้วยนะ
เดี๋ยวเขาบอกเขาเดี๋ยวเขาเรียงทีหลัง
เดี๋ยวเขาเรียงสวยทีหลัง
โอ้โหฝั่งนู้นดูมีความ
โอ้โห
อ๋อเขาบอกป้าโสภาบอกเดี๋ยวเสียชื่อบางตะบูนบอกนะครับต้องลง
ท่านนายก ฮะ6 นาทีผ่าน อ้าวภาคสนาม
เรามาดูฝั่ง โต๊ะที่หนึ่งกันโอ้โห
ได้นะ
เรียงสวยด้วยนะครับ
ครับ ใน5ทีมนี่ผมเป็นห่วงป้าโสภาคนเดียวแหละ สวยไม่ใช่ป้าโสภาแกะแบบนั้น กรรมการเดี๋ยวให้คะแนนแล้วแจ้งด้วย ขอเรียนเชิญท่านกรรมการ
แกะแต่ใบพาย ค่ะ ก็
เยี่ยม สำหรับกำหนดการนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วง
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการของ
และเราจะส่งมอบไมค์ให้กับ ทีมการแสดงในชุดนี้นะครับ
ไทยสุรินทร์นะครับ คือชุดการแสดงพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งเป็น ทั้งหมดจัดแถว ผู้ให้กำเนิดนะครับ อีกทั้งยังเป็นการบ่งบอกถึงความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ กราบสามครั้ง
50,000ถ้าเป็นของอีหลังนะ
บอกพี่โจ้ต้องมอบไปนักข่าวว่าเท้านั่นยอมถ่าย